ซามูเอลไม่ได้คิดซ้ำสองเมื่อหญิงชราล้มลงกลางถนนและในขณะที่คนอื่นมองไปทางอื่นเขาอุ้มเธอไว้บนหลังและรีบพาเธอไปโรงพยาบาลสิ่งที่เขาไม่รู้และไม่มีใครคาดเดาได้คือการช่วยชีวิตเธอจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาเองแต่การช่วยชีวิตเธอทำให้เธอช่วยชีวิตเขาได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวนี้และความจริงจะทำให้คุณประหลาดใจ ในหมู่บ้านเงียบสงบที่ปกคลุมด้วยฝุ่นแดงและต้นไม้ที่ส่งเสียงกรอบแกรบเด็กชายชื่อซามูเอลเกิดมาในโลกนี้โดยไม่มีพ่อพ่อของเขาเสียชีวิตเพียงไม่กี่เดือนก่อนเขาเกิดทิ้งไว้เพียงจักรยานเก่าสนิมและแม่ม่ายหนุ่มสาวชื่ออามาม่าซินเทียชีวิตนั้นยากลำบากแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นซามูเอลโตขึ้นโดยรู้จักเพียงความรักของแม่ความรักที่โอบกอดเขาเหมือนผ้าห่มเก่าขาดในคืนที่หนาวเหน็บของเฮอร์มิทันเธอมอบทุกสิ่งให้เขาอาหารของเธอเวลาของเธอมือของเธอความแข็งแกร่งของเธอมาม่าซินเทียเป็นหญิงร่างบางที่มีดวงตา อ่อนโยนและถึงแม้โลกนี้จะโหดร้ายกับเธอเธอไม่เคยแสดงความแข็งกร้าวต่อลูกชายเลยเธอทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตะมันสำปะหลังขายถั่วลิสงรับจ้างซักผ้าจากเพื่อนบ้านทำทุกอย่างเพื่อให้มีอาหารในปากของพวกเขาซามูเอลเป็นลูกคนเดียวของเธอและเธอรักเขาเหมือนเทียนเล่มสุดท้ายในพายุ เมื่อซามูเอลอายุสิบสองปีเขากลายเป็นเด็กชายที่รอบคอบเงียบขรึมสังเกตสิ่งรอบตัวและโตเกินวัยอย่างน่าประหลาดเขารักโรงเรียนไม่ใช่เพราะมันง่ายสำหรับเขาแต่เพราะมันให้ความหวังแก่เขาเขาต้องการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพื่อยกแม่ของเขาออกจากฝุ่นที่เกาะติดเท้าของเธอตั้งแต่ยังสาวแต่ชีวิตมักจะพลิกผันมาม่าซินเทียล้มป่วยเริ่มจากไข้แล้วตามด้วยอาการไออ่อนแรงและขาของเธอปฏิเสธที่จะพยุงร่างกายตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นมาลาเรียแล้วก็ไทฟอยด์แต่ความจริงนั้นโหดร้ายยิ่งกว่าการวินิจฉัยใดๆมันคือความยากจน ที่คืบคลานเข้าไปในกระดูกของเธอและตั้งรกรากอยู่ในปอดของเธอเธอไม่สามารถขยับจากเสื่อที่วางอยู่บนพื้นโคลนของบ้านเล็กๆของพวกเขาได้อีกต่อไปและเมื่อไม่มีญาติพี่น้องไม่มีพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องที่ยินดีช่วยเหลือสิ่งที่พวกเขามีคือกันและกัน เมื่ออายุสิบสองปีซามูเอลลาออกจากโรงเรียนโดยไม่มีการประท้วงใดๆทุกเช้าเขาจะผูกถาดที่ใส่กล้วยทอดหรือซองน้ำดื่มบริสุทธิ์และเดินไปตามถนนในหมู่บ้านที่ยาวไกลเพื่อเร่ขายด้วยเสียงที่สดใสและรองเท้าแตะที่สึกกร่อนบางวันก็ดีบางวันก็ไม่แต่ทุกสตางค์ที่เขาได้มา เขานำกลับบ้านเพื่อซื้อยาให้มาม่าหรือซื้อถั่วเพื่อทำอาหารเย็นหรือถ่านเพื่อทำให้ร่างกายที่อ่อนแอของเธออบอุ่นในตอนกลางคืนเขาไม่เคยบ่นแม้ว่าเพื่อนร่วมชั้นจะเยาะเย้ยเขาแม้ว่าผู้ใหญ่จะกระซิบว่าเขาถูกสาปและเป็นสาเหตุของการตายของพ่อ ซามูเอลเงยคางขึ้นและเดินด้วยความมุ่งมั่นเขารู้ว่าพวกเขาไม่มีใครอื่นและที่สำคัญกว่านั้นเขารู้ว่ามาม่าทำอะไรเพื่อเขามาตลอดชีวิตเธออดอาหารเพื่อให้เขาได้กินเธอเย็บเสื้อผ้าของเขาในตอนดึกเธอปกป้องเขาจากความเจ็บปวดของชีวิตเหมือนสิงโตที่ปกป้องลูกตัวเดียวของมัน หลายปีผ่านไปเช่นนั้นเมื่ออายุสิบเจ็ดปีหลังของซามูเอลเริ่มโค้งภายใต้น้ำหนักของความเป็นผู้ใหญ่เมื่อถึงอายุยี่สิบปีมือของเขาก็ด้านจากการแบกสิ่งที่เด็กไม่ควรต้องแบกแต่ตลอดมาเขายังคงอ่อนโยนเขาจะกลับบ้านในตอนกลางคืนและนั่งข้างๆแม่ของเขาซึ่งตอนนี้เหลือเพียงผิวหนังและกระดูกแปรงผมให้เธอป้อนอาหารให้เธอทีละช้อนแล้วคืนนั้นก็มาถึงลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่โคมไฟกระพริบสาดเงาบนผนังมาม่าซินเทียที่มีน้ำตาคลอในดวงตาเรียกซามูเอลให้มานั่งข้างๆเธอเขาคุกเข่าเข้าเสื่อของเธอและจับมือ นี่เปราะบางของเธอฉันขอโทษเธอกระซิบฉันขอโทษซามูเอลเธอยังเป็นแค่เด็กและฉันกลายเป็นภาระของเธอหัวใจของเขาสลายตรงนั้นบนเสื่ออย่าพูดแบบนั้นเลยเขาตอบน้ำเสียงมั่นคงคุณไม่ใช่ภาระคุณให้ชีวิตฉันคุณให้ความรักฉันคุณให้ทุกอย่างแก่ฉันฉันเห็นคุณอดอาหารเพื่อให้ฉันได้กินผู้คนบอกว่าฉันถูกสาปพวกเขาบอกให้คุณทิ้งฉันแต่คุณไม่ทำคุณรักฉันเมื่อไม่มีใครรักการดูแลคุณคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันเธอสะอื้นให้ในแบบที่แม่เท่านั้นจะทำได้เมื่อเห็นผู้ชายที่ลูกของเธอกลายเป็นเธอเอ เป็นคนดีซามูเอลเธอกระซิบอย่าเสียหัวใจนั้นไปถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วจงรู้ว่าฉันรักเธอและฉันจะปกป้องเธอไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนไม่มาม่าเขากล่าวนอนลงข้างๆเธอคุณจะอยู่ที่นี่เสมอคืนนั้นพวกเขานอนจับมือกันและในตอนเช้าซามูเอลตื่นขึ้นมาเพียงลำพังเธอจากไปแล้วหน้าอกของเธอไม่ขยับอีกต่อไปใบหน้าของเธอดูสงบเกือบจะสมบูรณ์เขาเรียกชื่อเธอครั้งหนึ่งแล้วอีกครั้งแล้วอีกครั้งจนกระทั่งความจริงทับถมหนักหน่วงในห้องคนเดียวที่รักเขามากขนาดนั้นตอนนี้นิ่งเงียบน้ำตาไหลออกมา และไม่หยุด ในสัปดาห์นั้นเขาใช้เงินเพียงน้อยนิดที่เขามีเพื่อฝังศพเธอด้วยตัวเองไม่มีใครมามีเพียงซามูเอลกับจอบและไม้กางเขนเรียบง่ายเขาฝังเธอใต้ร่มเงาของต้นไม้และกระซิบลาก่อนจากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านแต่บ้านนั้นไม่รู้สึกเหมือนบ้านอีกต่อไปเขานอนตื่นในคืนนั้นจ้องมองเพดานตระหนักว่าไม่มีอะไรเหลือสำหรับเขาในหมู่บ้านนั้นรุ่งเช้าเคเก็บข้าวของเพียงไม่กี่ชิ้นเสื้อสำรองรูปของแม่และเหรียญไม่กี่เหรียญแล้วออกเดินทางไปเมืองหวังว่าจะเริ่มต้นใหม่เพียงลำพังแต่ด้วยเสียงของแม่ยังคงดังก้องในจิตวิญญาณของเขา ซามูเอลไม่มีแผนเมื่อออกจากหมู่บ้านไม่มีจุดหมายไม่มีคำสัญญาแห่งความสะดวกสบายมีเพียงความมุ่งมั่นที่เงียบงันเพื่อใช้ชีวิตตามที่แม่ของเขาฝันไว้ให้เขาเมืองที่กว้างใหญ่และวุ่นวายนั้นดูเหมือนเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการฝังความโศกเศร้าและเริ่มต้นใหม่ไม่มีที่ว่างสำหรับความคิดถึงที่นี่ไม่เมื่อหัวใจของเขายังคงโอบกอดเสียงสะท้อนของความรักของแม่ไม่เมื่อมือของเขายังคงมีรอยจากการเลี้ยงดูเธอการดูแลเธอการรักเธอการเดินทางโดยรถบัสไปเมืองนั้นเป็นภาพเบลอของการเคลื่อนไหวทะเลของใบหน้าบางคนเหนื่อยล้า หาบางคนกระตือรือร้นบางคนเฉยเมยซามูเอลนั่งข้างหน้าต่างดวงตาจับจ้องไปที่ภูมิทัศน์ที่ผ่านไปแม้ว่าเขาจะแทบมองไม่เห็นผ่านฝุ่นที่เกาะติดกระจกสิ่งเดียวที่รู้สึกจริงคือน้ำหนักของรูปถ่ายมาม่าซินเทียที่พับไว้อย่างระมัดระวังในกระเป๋าของเขามันคือสิ่งเดียวที่เหลือของเธอสิ่งเตือนใจเดียวว่าเขาเคยเป็นโลกทั้งใบของใครบางคน เมื่อเขามาถึงเมืองไม่ได้ต้อนรับเขาด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างมันโหดร้ายถนนแออัดเสียงแตรรถแท็กซี่ดังไม่หยุดกลิ่นน้ำมันดีเซลและเหงื่อที่ท่วมท้นซามูเอลไม่เคยเห็นผู้คนมากมายขนาดนี้ในชีวิตเสียงเหล่านั้นเหมือนพายุแต่ละเสียงยิ่งวุ่นวายกว่าครั้งก่อนแต่เขาไม่หวั่นไหวเขาเรียนรู้มานานและให้อดทนฟังมากกว่าพูดรอโอกาสและคว้ามันเมื่อมันมาถึงเมื่อไม่มีที่หลับนอนเขาหามุมที่เงียบที่สุดที่เขาจะหาได้มักจะอยู่หน้าสถานที่ที่ปิดอยู่ขดตัวบนพื้นปูนเย็นทำอะไรได้บ้างด้วยสิ่งที่เขามีเขาไม่ต้องการไอ ระมากเพียงพื้นที่ให้หายใจและฝันแต่ท้องของเขามักจะร้องเตือนว่าความฝันเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นเขาทำงานเริ่มจากงานง่ายๆเขาล้างรถในช่วงรถติดมือของเขาเลอะจากสบู่หลังของเขาเจ็บจากการก้มตลอดเวลาบางคนให้เงินเขาบางคนไม่ให้เขาไม่สนใจทุกเหรียญที่ผ่านมือของเขาเหมือนชัยชนะเล็กๆเหมือนคำสัญญาว่าเขาจะไม่เป็นไรแม้ว่าเมืองนี้ดูเหมือนจะตั้งใจกลืนกินเขาทั้งเป็นแล้ววันหนึ่งเขาได้พบกับเควินเควินอายุน้อยเหมือนซามูเอลแต่ความมั่นใจของเขาคือสิ่งที่ซามูเอลไม่เคยรู้จักเขาสวมเสื้อยืดสีซีดและกางเกงยีนแต่รองเท้าของเขาสะอาดเสมอมือของเขาไม่เคยเหนื่อยล้าเช่นเดียวกับซามูเอลเขาใช้ ชีวิตอยู่บนท้องถนนแต่มีความสบายใจในตัวเขาที่ซามูเอลไม่สามารถเข้าใจได้พวกเขาชนกันเมื่อทั้งคู่กำลังล้างรถคันเดียวกันเจ้าของรถจอดในจุดเดียวกันตอนแรกมีความอึดอัดระหว่างพวกเขาสองคนแปลกหน้าที่ดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพอแต่แล้วเควินยิ้มมันเป็นรอยยิ้มที่สว่างไสวรอยยิ้มที่สามารถส่องสว่างแม้ในส่วนที่มืดมิดที่สุดของเมืองและซามูเอลพบว่าตัวเองยิ้มตอบ ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาแยกจากกันไม่ได้พวกเขาทำงานด้วยกันแบ่งปันเรื่องราวและที่สำคัญที่สุดคือดูแลกันเควินจะนำอาหารเช้ามาให้ซามูเอลในวันที่เขาไม่มีเงินซื้ออาหารซามูเอลในทางกลับกันจะช่วยล้างรถเมื่อมือของเควินเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันความผูกพันที่พวกเขาแบ่งปันรู้สึกเหมือนพี่น้องเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านซามูเอลรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังพวกเขาหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันและดิ้นรนด้วยกันแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างการดิ้นรนนั้นไม่รู้สึกหนักหนาเมื่อมีเควินอยู่เคียงข้าง หลายเดือนผ่านไปชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางพวกเขาพบตึกเล็กๆให้เช่าสถานที่เล็กๆที่มีกลิ่นของไม้เก่าและผนังที่ทาสีใหม่มันไม่มากแต่เป็นของพวกเขาพื้นที่สำหรับหลังคาที่ปกป้องพวกเขาจากฝนและโต๊ะเล็กๆที่พวกเขาสามารถนั่งและฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าไม่นานซามูเอลได้งานเป็นคนขับแท็กซี่มันไม่ใช่งานที่หรูหราแต่มั่นคงและจ่ายบิลได้ทุกวันที่ผ่านไปเขารู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายมากขึ้นเป็นคนที่เขาต้องการเป็นเพื่อแม่ของเขาความวุ่นวายของท้องถนนเสียงดังความโกลาหลมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา และเขาเริ่มเข้าใจจังหวะของเมือง อย่างไรก็ตามเควินยังคงกระสับกระส่ายเขามักมองหาสิ่งที่มากกว่าหวังในสิ่งที่ใหญ่กว่าเขาจะบ่นเรื่องค่าจ้างเรื่องชั่วโมงทำงานที่ยาวนานเรื่องชีวิตในเมืองที่ยากเกินไปไม่ยุติธรรมเกินไปซามูเอลฟังเขาแต่เขาไม่เคยเข้าร่วมในการบ่นเขาไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนั้นทุกช่วงเวลาคือโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้เกียรติความทรงจำของแม่ของเขาโดยการทำบางสิ่งให้สำเร็จวันหนึ่งเควินมาหาซามูเอลพร้อมข่าวเขาได้งานที่ได้เงินดีๆมากและเขาจะรับงานนั้นซามูเอลดีใจกับเขาพวกเขาทั้งคู่ทำงานหนักและเขารู้ ห้าเควินสมควรได้รับโอกาสนี้แต่สิ่งที่ซามูเอลไม่คาดคิดคือทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน เควินเริ่มแต่งตัวแตกต่างเสื้อผ้าของเขากลายเป็นของราคาแพงทัศนคติของเขาคมกริบตอนแรกซามูเอลไม่สนใจเขาดีใจที่เพื่อนของเขาก้าวหน้าในโลกนี้แต่ไม่นานสิ่งต่างๆเริ่มรู้สึกแปลกเควินไม่กลับบ้านบางคืนเขาหยุดแบ่งปันอาหารกับซามูเอลเขาไม่ยิ้มเหมือนแต่ก่อนไม่พูดด้วยความอบอุ่นที่เคยดึงดูดซามูเอลในตอนแรกและแล้ววันหนึ่งซามูเอลกลับบ้านและพบว่าเควินเก็บของและจากไปไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบายแค่หายไปซามูเอลยืนอยู่ที่หน้าประตูจ้องมองพื้นที่ว่างเปล่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจว่าเพื่อน ของเขาไปไหนแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปซามูเอลไม่ยอมให้มันทำลายเขาเขามุ่งเน้นไปที่งานแท็กซี่มุ่งเน้นไปที่การรอดชีวิตเขาเรียนรู้มานานแล้วว่าไม่มีอะไรรับประกันได้สิ่งที่คุณทำได้คือก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าน้ำหนักของโลกบนไหล่ของคุณจะหนักแค่ไหน และวันหนึ่งเขาก็เห็นเควินอีกครั้งเป็นเวลา สองสาม เดือนต่อมาซามูเอลกำลังขับแท็กซี่ไปตามถนนที่พลุกพล่านเมื่อเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยมันคือเควินก้าวออกจากรถใหม่เอี่ยมแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ดูดีใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ชั่วขณะหนึ่งซามูเอลรู้สึกถึงความยินดีเพื่อนของเขาทำได้สำเร็จแต่เมื่อเขายกมือโบกและเรียกชื่อเควินไม่แม้แต่จะมองมามันเจ็บปวดมากกว่าที่ซามูเอลยอมรับเขาขับรถออกไปมือของเขาจับพวงมาลัยแน่นกว่าปกติเมืองนี้รู้สึกเย็นชาว่างเปล่ากว่าเดิมแต่เขารู้ว่าเขาจะรอดเขาต้องรอด แต่ในใจลึกๆมีบางอย่างบอกเขาว่าเส้นทางของเควินจะมาบรรจบกับเขาอีกครั้งในไม่ช้าเมืองนี้มีวิธีของมันนำผู้คนมารวมกันเพียงเพื่อฉีกพวกเขาออกจากกัน แล้วนำพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไปซามูเอลก้มหน้าก้ามขับแท็กซี่เก่าที่สั่นคลอนผ่านถนนในเมืองชีวิตนั้นเงียบสงบคาดเดาได้เขาตื่นเช้าทำความสะอาดรถรอคิวที่สวนสาธารณะรับผู้โดยสารและกลับมาดึกวนลูปเดิมซ้ำๆเขาไม่ได้หาเงินมากแต่เขาอยู่ห่างจากปัญหาเขาหลีกเลี่ยงการนินทาความวุ่นวายและอะไรก็ตามที่เหมือนทางลัดในตอนเย็นเขาจะนั่งอยู่นอกบ้านเล็กๆของเขามองผู้คนผ่านไปมาพร้อมกับขวดมอนหรือจานข้าวถ้าซื้อได้บางคืนเขาสวดมนต์บางคืนเขาแค่จ้องมองเข้าไปในความมืดเขานึกถึงแม่ของเขาบ่อยครั้งบางครั้งเมื่อเขา ผ่านร้านขายยาหรือเห็นผู้หญิงเดินช้าๆกับเด็กสิ่งหนึ่งจะบีบรัดหน้าอกของเขาเขาจะนึกถึงมือที่บางของเธอวิธีที่เธอร้องเพลงในตอนเย็นแม้ว่าความเจ็บปวดจะบิดเบี้ยวใบหน้าของเธอเสียงของเธอที่ทำให้เขไม่หลงทางความมุ่งมั่นที่เงียบงันนั้น เช้าวันพฤหัสบดีหนึ่งขณะที่เขากำลังรัดเชือกรองเท้าและเตรียมออกไปที่สวนสาธารณะมีคนมาเคาะประตูเขาเปิดประตูอย่างระมัดระวังที่นั่นยืนอยู่คือเควินความสะอาดสะอ้านและการพูดจาโผงผางหายไปเสื้อผ้าของเขาตอนนี้หรูหรารองเท้าผ้าใบดีใส่กางเกงที่ตัดเย็บดีโซ่ทองโผล่ออกมาจากใต้คอเสื้อผิวของเขาสว่างไสวและหนวดเคราถูกตัดแต่งอย่างสมบูรณ์แบบแต่ใต้ความเงางามนั้นดวงตาของเขาดูกระสับกระส่ายเหมือนคนที่เดินผ่านความฝันที่ยาวนานและสับสนและยังไม่ตื่นซามูเอลเขากล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำฉันรู้ว่าฉันไม่ ควรมาที่นี่ฉันรู้ว่าฉันทำร้ายเธอฉันทิ้งเธอไม่ฉันไม่ควรทำฉันโง่ซามูเอลไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่พิงกรอบประตูมองดูเขาเควินถอนหายใจและลูบหน้าเธอเป็นคนเดียวที่เคยดูแลฉันเธอแบ่งปันอาหารเมื่อเธอไม่มีอะไรเลยเธอให้ที่พักพิงแก่ฉันและฉันน้ำเสียงของเขาสะดุดฉันทรยศสิ่งนั้นฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขอให้เธอยกโทษให้ฉันอย่างไร ความเงียบยาวระหว่างพวกเขาฉันไม่รู้ซามูเอลกล่าวในที่สุดเธอเปลี่ยนไปเธอหายไปแล้วฉันเห็นเธอและเธอมองผ่านฉันเหมือนฉันเป็นฝุ่นฉันรู้เควินกล่าวพยักหน้าฉันอายฉันโกรธตัวเองฉันระบายมันใส่เธอแต่ฉันอยากแก้ไขมีงานว่างที่ที่ฉันทำงานตอนนี้ฉันบอกเจ้านายเกี่ยวกับเธอเขาบอกว่าเขาอยากพบเธองานอะไรซามูเอลถามตาหยีแค่โลจิสติกบริหารจัดการขนส่งขับรถฉันรู้ว่าเธอฉลาดและซื่อสัตย์มันจ่ายดีซามูเอลเธอทนทุกข์มามากพอแล้วเธอสมควรได้มากกว่านี้ซามูเอลลังเลทุกอย่างรู้ สึกแปลกแต่หัวใจของเขายังอยากเชื่อว่าเพื่อนของเขาเปลี่ยนไปน้ำเสียงของเควินนุ่มนวลลงได้โปรดปล่อยให้ฉันช่วยเธอครั้งนี้ปล่อยให้ฉันทำสิ่งดีสักอย่างในที่สุดซามูเอลพยักหน้าตกลงมาดูกัน พวกเขาตกลงจะไปในเช้าวันเสาร์เมื่อวันนั้นมาถึงเควินมาถึงด้วยรถ เอส ยู วี สีน้ำเงินเข้มสะอาดเงางามต่างชาติมันมีเบาะหนังและกลิ่นที่ทำให้ซามูเอลนึกถึงเงินซามูเอลนั่งตัวแข็งรู้สึกไม่เข้าที่พอวกเขาขับรถในความเงียบตอนแรกคดเคี้ยวผ่านถนนเมืองที่วุ่นวายซามูเอลถามว่าบริษัทอยู่ที่ไหนแต่เควินเพียงยิ้มและกล่าวว่าผ่อนคลายเธอจะเห็นเองพวกเขาหยุดที่ร้านเล็กๆข้างถนนเพื่อซื้อน้ำดื่มเควินเข้าไปข้างในเพื่อซื้อทิ้งรถไว้ให้รอขณะที่ซามูเอลมีบางอย่างดึงดูดสายตาของเขาฝูงชนเล็กๆรวมตัวกันอยู่ณอีกฟากของถนนด้วยความอยากรู้เขาก้าวออกจากรถและเดินไปที่นั่นนอนนิ่งอยู่บนพื้นคือหญิงชราผ้าคลุมของเธอเต็มไปด้วยฝุ่นรองเท้าแต่หายไปการหายใจของเธอแผ่วเบาหน้าอกแทบไม่ขยับผู้คนยืนล้อมรอบพึมพำบางคนเอามือหน้าผากแต่ไม่มีใครขยับเพื่อช่วยเธอเพิ่งล้มลงใครบางคนกล่าวบางทีเธออาจตายแล้วเธอสกปรกอีกคนเสริมดึงจมูกและเหม็นอาจเป็นยาหรือโรค ซามูเอลคุกเข่าข้างๆเธอและสัมผัสหน้าผากของเธอร้อนระอุเขามองรอบๆแล้วเปิดขวดน้ำและเอียงมันไปที่ปากของเธอคุณย่าเขากล่าวอย่างนุ่มนวลได้โปรดดื่มนิดหน่อยน้ำบางส่วนหยดลงแต่แล้วปากของเธอก็ขยับเธอดื่มเข้าไปอีกเล็กน้อยซามูเอลกดฝ่ามือที่หน้าอกของเธอและถูเบาๆพยายามปลุกระบบของเธอไม่กี่นาทีผ่านไปแล้วทันใดนั้นหญิงชราก็หายใจเฮือกดวงตาของเธอกระพริบเปิดเธอยังมีชีวิตอยู่ใครบางคนตะโกนซามูเอลลุกขึ้นอย่างรวดเร็วอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนและมองรอบๆโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหน และเขาเห็นเคนวินยืนอยู่ห่างกล่องไปไม่กี่ก้าวถือขวดน้ำสองขวดใบหน้าของเขาไม่ใช่ความกังวลมันคือความโกรธทิ้งเธอเควินกล่าวน้ำเสียงต่ำและคมขึ้นรถมาเราสายแล้วเธอต้องการความช่วยเหลือซามูเอลกล่าวไม่มีเวลาปล่อยให้คนอื่นจัดการดวงตาของซามูเอลหรี่ลงฉันทิ้งเธอแบบนี้ไม่ได้ถ้าเธอไปกับเธอเคนวินตวาดเดินเข้ามาใกล้อย่าโทรหาฉันอีกซามูเอลจ้องมองเขาเพื่อนเก่าของเขาพี่น้องที่เขาเคยแบ่งปันขนมปังด้วยและในทันใดนั้นทุกอย่างก็ชัดเจนฉันขอโทษซามูเอลกล่าวอย่างนุ่มนวลแต่นี่ นะคือตัวฉันเขาหันไปเรียกมอเตอร์ไซค์และด้วยหญิงชราที่กอดไว้เขาขี่ออกไป เขาใช้เวลาเจ็ดวันต่อมาในโรงพยาบาลอยู่ข้างเตียงของเธอเขาซื้ออาหารให้เธอช่วยเธอนั่งเปลี่ยนผ้าคลุมของเธอเล่าเรื่องราวให้เธอฟังเธอพูดน้อยมากเพียงยิ้มอย่างนุ่มนวลและสัมผัสมือของเขาด้วยนิ้วที่บางเธอทำให้เขานึกถึงใครบางคนที่เขาไม่สามารถระบุได้แล้วในเช้าวันที่เจ็ดเขาตื่นขึ้นมาและพบว่าเตียงของเธอว่างเปล่าสับสนซามูเอลรีบไปที่โต๊ะหน้าเธอเช็คเอาท์เมื่อเช้านี้พยาบาลกล่าวอย่างนุ่มนวลจำใบหน้าของเขาได้แต่เธอทิ้งจดหมายนี้ไว้ให้คุณเธอกล่าวคุณควรเปิดมันเมื่อถึงบ้านเท่านั้น ซามูเอลกระพริบตาเธอเดินออกไปใช้ด้วยขาของเธอเองแข็งแรงกว่าที่เราคาดไว้เขารับซองจดหมายด้วยสองมือถือมันราวกับมันอาจหายไปพยาบาลยิ้มเล็กน้อยและตบแขนเขาบางคนเข้ามาในชีวิตเราด้วยเสียงกระซิบเธอกล่าวแต่พวกเขาทิ้งไว้ซึ่งฟาระองซามูเอลพยักหน้าช้าๆยังคงอยู่ในภวังค์เขาออกจากโรงพยาบาลอย่างเงียบๆซองจดหมายถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยในกระเป๋าหน้าอกของเขา ระหว่างการเดินทางโดยรถบัสกลับบ้านเขาไม่พูดอะไรเพียงจ้องออกไปนอกหน้าต่างมองเมืองเลื่อนผ่านไปเป็นชิ้นๆร้านค้าในตลาดมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านรถยนต์คอนเร่ขายตบกระจกด้วยน้ำซองความคิดของเขาหนักหน่วงสับสนหญิงชรานั้นแทบไม่ได้พูดอะไรแต่เขารู้สึกถึงบางอย่างรอบตัวเธอบางอย่างที่สงบคุ้นเคยการปรากฏตัวของเธอทำให้เขานึกถึงแม่ของเขาในเดือนสุดท้ายความแข็งแกร่งที่เงียบงันนั้นดวงตาที่เหมือนมองเห็นมากกว่าที่เธอแสดงออกและตอนนี้เธอจากไปแล้วเมื่อเขาลงจากรถบัสดวงอาทิตย์เอียงไปทางทิศตะวันตกอากาศหน หาและวุ่นวายแต่จิตใจของซามูเอลอยู่ห่างไกลเขาอยู่ห่างจากบ้านเพียงไม่กี่ถนนเมื่อเขาสังเกตเห็นฝูงชนเสียงลอยผ่านอากาศตะโกนสับสนบางคนหัวเราะบางคนกลัวผู้คนรวมตัวกันที่สี่แยกใกล้ร้านตัดผมบางคนบันทึกด้วยโทรศัพท์บางคนเพียงมองเหมือนมันเป็นละครข้างถนนด้วยความอยากรู้ซามูเอลเข้าไปใกล้แล้วหัวใจของเขากระแทกอย่างแรงกับซี่โครง ตรงกลางถนนยืนอยู่คือเคลวินเสื้อดีไซเนอร์ของเขาขาดที่คอโซ่ทองของเขาหายไปดวงตาของเขาดูร้ายมองจากใบหน้าหนึ่งไปยังอีกใบหน้าเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุมเขาจับหัวด้วยสองมือสั่นสะท้านอย่างรุนแรงเท้าของเขาเปลือยเปล่านั่นไม่ใช่เด็กหนุ่มคนนั้นจากสัปดาห์ที่แล้วเหรอใครบางคนกระซิบเกลามูเอลคนที่ขับ เอส ยู วี ฉันได้ยินว่าเขาเริ่มตะโกนในปั๊มน้ำมันพวกเขาบอกว่าเขาถอดรองเท้าและเริ่มมาสารภาพความบ้าซามูเอลก้าวไปข้างหน้าตกตะลึงเคลวินเขาเรียกน้ำเสียงต่ำแต่ชัดเจนเมื่อได้ยินเคลวินหยุดชะงัก เขาค่อยๆหันมาดวงตาของพวกเขาพบกันซามูเอลเคลวินหายใจริมฝีปากสั่นใบหน้าของเขายับย่นสิ่งที่เธอต้องทำคือขึ้นรถแค่นั้นแต่เธอไปช่วยผู้หญิงโง่คนนั้นผู้คนหันมองระหว่างพวกเขาแต่ซามูเอลแทบไม่สังเกตน้ำเสียงของเคลวินแตกสลายฉันเข้าร่วมกลุ่มพิธีกรรมซามูเอลฉันคิดว่ามันจะง่ายพวกเขาบอกว่าจะมีพลังเงินทุกอย่างที่ฉันต้องการแต่ถึงเวลาที่ฉันต้องทำการเสียสละฉันไม่ต้องการทำสิ่งนี้กับเธอแต่ถ้าฉันไม่ทำฉันจะต้องเป็นคนจ่ายดวงตาของเขากว้างด้วยความตื่นตระหนกน้ำเสียงสั่นพวกเขาบอกว่าฉันต้องพาคนที่บริสุทธิ์คนอย่างเธอคนที่ไม่เคยขโมยไม่เคยทำร้ายใครฉันคิดว่าเธอแค่ขึ้นรถกับฉันเธอควรจะมากับฉันฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้แต่ถ้าฉันไม่พาเธอมาชีวิตของฉันจะถูกพรากไปแทนเขาเริ่มสะอื้นแล้วหัวเราะและสะอื้นอีกครั้งนิ้วของเขาจับที่ศีรษะกับพยายามดึงบางอย่างออกจากใต้ผิวหนังฉันต้องพาเธอมาเพื่อการเสียสละฉันมีเวลาเจ็ดวันเจ็ดเขายกนิ้วขึ้นพวกเขาบอกว่าวันที่เจ็ดหรือฉันจะต้องจ่ายแทนฉันรอฉันคิดว่าเธอจะมาฉันคิดว่าเธอจะตอบตกลงทำไมเธอไม่ตอบตกลง เสียงฮือฮาดังขึ้นในฝูงชนผู้หญิงคนหนึ่งดึงลูกของเธอกลับใครบางคนพึมพำเสียสละพระเยซูอีกคนกระซิบพิธีกรรมมันเกิดขึ้นอีกแล้วเคลวินทรุดลงคุกเข่ากลางถนนตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าพวกเขาบอกว่าฉันต้องให้คนที่บริสุทธิ์คนที่ไม่เคยขโมยไม่เคยทำร้ายใครฉันคิดฉันคิดว่าเธอจะไม่รู้แล้วเขาก็วิ่งหนีไปก่อนที่ใครจะหยุดเขาได้เคลวินวิ่งออกไปตามถนนเท้าเปลือยวิ่งผ่านรถยนต์ตะโกนคำไร้สาระผู้คนหลบทางให้ซามูเอลไม่ได้ตามไปเขาขยับไม่ได้เขายืนอยู่ที่นั่นพี่น้องในการดิ้นรนคนที่เขาเคยแบ่งปันน้ำฝน และข้าวเกรียบแห้งด้วยวางแผนจะฆ่าเขาเขารู้สึกหัวเข่าอ่อนลงเล็กน้อยและเขาคว้ากำแพงข้างๆเพื่อพยุงตัวผู้ชายข้างๆเขากล่าวพี่น้องเธอรู้จักเขาซามูเอลไม่ตอบคอของเขาตีบตันเขาเดินจากไปช้าๆมือกุมหัวใจเหมือนกำลังยึดบางสิ่งที่แตกสลายไว้ เมื่อเขากลับถึงบ้านในที่สุดลานบ้านเงียบสงเด็กของเพื่อนบ้านกำลังกวาดทรายเป็นกองเล็กๆที่มุมร้องเพลงเบาๆกับตัวเองไก่ตัวหนึ่งร้องอยู่ที่ไหนสักแห่งดวงอาทิตย์จมลงต่ำสาดเงายาวข้ามพื้นปูนในห้องของเขาซามูเอลล็อกประตูเขานั่งที่ขอบเตียงแสงสุดท้ายของเย็นสาดแสงส้มอุ่นข้ามห้องในมือของเขาคือซองจดหมายที่หญิงชราทิ้งไว้ผู้ที่ปรากฏในชีวิตของเขาเหมือนเสียงกระซิบเหมือนพายุเหมือนคำตอบนิ้วของเขาสั่นเมื่อเขาเปิดมันข้างในเป็นกระดาษแผ่นเดียวลายมือทำให้เขาหยุดหายใจลูกของฉันฉันจะ ปกป้องเธอเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนจะมีหัวใจที่ดีต่อไปเขาจ้องมองคำเหล่านั้นมันเป็นคำของเธอคำเดียวกับที่แม่ของเขากระซิบในคืนก่อนที่เธอจะจากไปอ่อนแอแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจคำที่พยุงเขาผ่านความเจ็บปวดความหิวการไทรถคำที่เขาไม่เคยลืมและตอนนี้มันถูกเขียนขึ้นอีกครั้งโดยมือของผู้หญิงที่ไม่มีเหตุผลที่จะรู้จักคำเหล่านั้นแต่เธอรู้เพราะมันคือเธอแม่ของเขาหญิงชราที่ไม่มีใครช่วยผู้ที่เขาอุ้มขึ้นจากพื้นและรีบพาไปโรงพยาบาลผู้ที่ยืนเคียงข้างเขาเมื่อเขาอยู่ในจุดต่ำสุดเธอไม่ได้ปรากฏ โดยบังเอิญเธอมาเพราะเขาต้องการเธอเธอมาเพราะเธอไม่เคยจากไปจริงๆไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นแม่ที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจกั้นเธอจากลูกชายได้ น้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าของซามูเอลอย่างอิสระหน้าอกของเขาขยับขึ้นลงด้วยการสะอื้นที่เงียบเขากดจดหมายไว้ที่หัวใจเหมือนมันเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของเธอที่เขาจะได้สัมผัสเธอปกป้องเขาในชีวิตและตอนนี้แม้แต่ในชีวิตหลังความตายเธอก็ยังมาปกป้องเขาอีกครั้งไม่ใช่เพราะเขาสมควรไม่ใช่เพราะเขาได้รับมันแต่เพราะเขาเป็นลูกของเธอเขาก้าวออกไปในอากาศยามเย็นท้องฟ้าด้านบนเริ่มมีดวงดาวแรกของคืนโลกเงียบลงเหมือนมันก็กำลังฟังซามูเอลเงยหน้าขึ้นขอบคุณมาม่าเขากระซิบน้ำเสียงหนักแน่นด้วยน้ำตามันไม่ใช่ ปาฏิหาริย์มันคือความรักดูร้ายนิรันดร์และไม่อาจทำลายได้คำสัญญาของแม่ที่รักษาไว้เหนือหลุมศพเขายืนอยู่ในความนิ่งไม่กลัววันพรุ่งนี้อีกต่อไปเขาไม่มีความร่ำรวยเขาไม่มีความสะดวกสบายแต่เขามีสิ่งที่สำคัญที่สุดหัวใจที่ดีและแม่ที่ไม่เคยหยุดรักเขาแม้ในความตาย ทำความดีไม่ใช่เพราะคุณคาดหวังรางวัลไม่ใช่เพราะโลกกำลังมองแต่เพราะมันถูกต้องหัวใจที่ดีมีพลังที่ตาไม่สามารถมองเห็นได้แม้ไม่มีใครขอบคุณแม้ถนนจะยากลำบากความดีที่คุณปลูกไว้จะไม่ตายมันปกป้องคุณมันนำทางคุณและในชั่วโมงที่มืดมิดที่สุดของคุณมันอาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคุณ ผู้ชมที่รักคุณได้บทเรียนอะไรจากเรื่องราวที่สะเทือนใจนี้เราอยากฟังความคิดของคุณในความคิดเห็นด้านล่างหากคุณชอบเรื่องราวนี้ให้กดถูกใจแบ่งปันกับเพื่อนๆและกดปุ่มสมัครสมาชิกอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดของเรา